สวัสดีครับ นี่ผมจะมารีวิวนะครับผม ตัวนี้เป็น ที่จับโทรศัพท์บนมอไซค์นะฮะ เราจะมาเปิดกล่องกันเลยนะครับ ก็สภาพกล่องก็จะเละๆหน่อยนะ เอาว่าพอดีผมผมเปิดมันผมเปิดมันมาแล้วนะครับ ก็ในกล่องที่จะได้มานะฮะ ก็จะมี เอามาก่อน โอ้ ครับในกล่องมันก็จะมีตัวนี้มาให้นะฮะ ตัวจับ ตัวจับโทรศัพท์ แล้วก็อันนี้จะเป็น จะมีหกเหลี่ยมนะครับ แล้วมีตัวเป็นตัวรองรองไอ้ตัวที่ว่าใส่ตรงนี้นะฮะ เป็นพลาสเออเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ยางที่ผมจับดูมันเป็นพลาสติก แล้วก็จะมีหกเหลี่ยมมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็น ยางนะครับ ยางที่เอามาลองในจุดนี้นะฮะ ลองให้หาให้ดูรอบๆกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถหมุน ขึ้นลงได้ มันติดมาอย่างนี้ก็คงต้องตัดออกก่อนนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้ตัวจับดีกว่า มันก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมทั้งหมดเลย ผมจะลองไขออกให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของ AT&K นะครับ จะมีโลโก้ อยู่ตรงตัวตรงกลางเลย เราจะถอดได้มาเป็นอย่างนี้ครับ ผมแต่ผมสังเกตว่า ตรงจุดที่เป็นเป็นเกลียวนี่ผมว่าต้องควรจะเพิ่มสารหล่อลื่นมันไปนิดหน่อย นี่ผมจะใช้เป็นจระบีนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีอันนี้เป็นงานรีวิวชิ้นแรกของผมนะครับ อาจจะมีตะกากบ้างผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็หมุนกลับเข้าไปเลย อันนี้ผมได้มาจากร้านหนึ่งใน Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม เผื่อมีใครสนใจนะครับ วัสดุนะครับ วัสดุที่เขาบอกมาหน้ากล่องเขาว่า เป็นอลูมิเนียมนะฮะ อลูมิเนียมอลลอย เอ่อ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีสู่สองรุ่นนะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่น อาร์ หนึ่ง นะครับ รุ่น อาร์ หนึ่ง รุ่น อาร์ หนึ่ง ก็คือมันจะใช้กับ แฮนด์บาร์นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น อาร์ สอง รุ่น อาร์ สอง จะใช้กับ เอ่อ ตัวรูที่ใส่กระจกของมอไซค์อะฮะ คราวนี้ผมสั่งตัว อาร์ หนึ่ง มา ผมจะเอาไปใส่กับตัวบาร์ จี พี เอส นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถหมุนได้ด้วยนะฮะ ผมจะหมุนให้ดู ปึ๊บนะ ปรับระดับได้นะครับ หมุนได้รอบเลย งานผมถือว่าใช้ได้นะครับ เนียนดี ดูรอบๆอีกรอบครับ งานผมถือว่าใช้ได้นะฮะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ น้ำหนักเบาอลูมิเนียม ตัวยางก็น่า ตัวยางก็จะเป็นตัว ไม่ใช่ตัว มันไม่ใช่ยางนะ มันเป็นพลาสติก พลาสติกแข็งเลยครับ แข็งเลย มันจะเป็นลักษณะนี้ ใส่กับแฮนด์เล็กๆได้นะครับ ใส่กับบาร์เล็กๆ ก็เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวจะไปชมวิธี เอ่อ ตอนใส่เลยดีกว่านะฮะ มันจะเป็นไงไปดูกันนะครับ